เอ๊ะเราไปมาได้ล้อมหัวติบัดนี้
ล้อมแล้วไก่เด้
เอ้ยผู้หนึงเอาไก่มาเลี้ยงผู้หนึงปลูกผักเข้ากันที่คักพ่อปัญญัง <laughs> เฮ็ดลักอ้อมหัวติ
ต้องมันบ่มีหยังแม่นล้อมหมานี่
โอ้ยของข่อยก็ล้อมหมากันแต่ว่ามันก็ล้อมมายากได้อล่ะมันเรื่องยากคือล้อมไก่ได้อล่ะ มันบ่โดดเข้าเด้ ไก่นี่อ้อมบ่ดีกับเขาอยู่เพราะปานนั้นแล้ว อ้อม อ้อมต้าน หมาก็อ้อมบ่ยากเนาะ ไอ้โม่ก็อยากมานำเอ้ยไอ้โม่แม่ ไอ้โม่ก็อยากมานำแม่ ไอ้โม่ไอ้โม่ไอ้โม่ ไอ้โม่ไอ้โม่โอ้ยหลายคักปานนั้นตัวนี้ไก่ อ้อมจะได้เขาสิอ้อมอยู่บัดนี้บ่เอาครึ่ง
สาบลาบเนาะอีแม่
โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย
ตัวใหญ่พร้อม
คนน่ะใจเงียบๆอยู่มันได้สิไปอยู่ พระเจ้าบ่ขันไว้ติคือขันไว้มันบ่อยู่
บ่อยู่จับเอาสาบลาบอยู่
โอ้ ขันไว้ก็ขันบ่ ขันไว้ก็ขันบ่อยู่แล้ว
มันแม่จับเอาสาบลาบ
ไอ้โมก็มาเฝ้าคนหั่นนี่ไอ้โม
ไปหาเสียงฮอดเสียแล้ว
อ๋อหอดใจแล้วก็อยู่ที่มุนนี่แหล้ว ไอ้คลิปจะข้าวกัน
เอาไว้เอามาใส่
ปลูกต้นนี้ยังไงนี่ยายเขาตะปลูกเด็กพริก
บักพริกนี่
โอ้ยเบียกพริกข่อยมันมีหลายอยู่
นี่ชุบก้อนก็ยิงนี่
ต้นนี้ใหญ่ก็มี ถ้าเสียวเดี๋ยวมื้อแลงเสียวเขามาให้
บ่บ่ ก็ปานบ่มีมันสิปลูกอยู่นี่
อ๋อปลูกพริกมันก็ได้ล้อมตั้งแต่ที่แรกแล้วเอาไม้ซักไว้ก็อยู่ดอก ปลูกพริกปลูกหยัง
ไก่ บัวก็ช่วยไปสะตัดไม้มาสานแต่แค่ให้มันก็ว่าตัดเนาะ
โอ้ยอ้อมเอาสังกะสีห้างมาอ้อมมันดีกว่า สังกะสีห้างน้ำเสียใจเด้มานั่น หาสังกะสีห้างประหยัดกว่าแล้วก็ทนพร้อมแล้ว
มันสิอยู่แล้วเถอะ
โอ้ยมันก็ดีกว่าแล้วเนาะอยู่หันอ้อมจะว่าได้จะว่าจักปีมันบ่แม่นว่าสิได้อ้อมดูเด้อของข่อยอยู่หัน สองปีสามปีแล้วเด้อ
หมาเนี่ยอันไก่
เอ้ยสามปีอันจังสีบ่ทันได้โดน ไปแช่ว่าดีไปเสื้ออันก็ตะไคร้อันนั้นแห้งบ่ดีแห้งบ่ดีอันตะไคร้อันพลาสติกแห้งบ่ดีแห้ง บ่ดีเท่าสังกะสีสังกะสีนี่ได้ดีได้โดนคัก โดนได้อีหลีได้โดนคักอีหลีมันสังกะสีนี่ล่ะอ้อม
เอาไปขึ้นแล้วซับ
ดีก็อันนี้อีก ดีดีดีสังกะสีดีคัก เอาสังกะสีห่างมาอ้อมดีกว่า ได้โดนพร้อม
สิไปสวนมันบ่นี่
ไปสวนนั่นล่ะอัน เดี๋ยวยายหาแนวล้อมหัวพริกกันไก่พะนะ